สวัสดีครับผม GR13 แล้ววันนี้เราอยู่กับวาฟเฟิลใน Minecraft นะ วันนี้เราจะมาเป็นตัวอะไร ก็น่าจะรู้อยู่ในตามปกแล้วนะฮะสำหรับคนที่บอกว่าพี่ครับพี่ครับทำไม ช่วงนี้ไม่มีสาระเลยก็เพราะมันไม่มีตั้งแต่แรกไงเรา <laughs> โอ้ยช่วงนี้ไอนะฮะขอโทษ เห็นตรงนั้นไหมนั่นแหละคือเลขอะไรใครรู้แล้วบอกผมด้านล่างหน่อยนะอ่ะแล้วก็วันนี้ครับเรามีอะไรสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมขอคุยด้วยหน่อยครับ ที่คุณเรียกผมมาเนี่ยมีอะไรหรือเปล่า อ๋อมี เห็นข้างหลังแกไหมเอาไอสัตว์ <laughs> เฮ้ยโทษโทษโทษ เอาไปขอคุยกับคนนี้ก็ได้ ขอคุยกับพวก ไม่มีใครอยากคุยกับเราเลยหรอครับ ไม่เป็นไรนะแต่เราได้รู้ข่าวมาว่าข้างหน้าเนี่ยมีเจ้า นี่ครับ monster เยติเรียกตัวอะไรดีเนี่ยโอ้โหเป็น monster เยติยักษ์แล้วกันนะตอนนี้เป็นกวางยักษ์กวางที่แบบถือ item อยู่1ชิ้นที่ผมต้องการนะ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนะฮะเดี๋ยวเราจะไปประลองกับเขาแล้วเราจะเอา item นั้นมานะฮะแล้วสำหรับตอนนี้ รอให้เป็นกลางวันแล้วก็ผอมบวกได้เลยครับ
Really means to live life. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.
เอาวอฟเฟิลออกมานี่ก่อนเร็วๆออกมาออกมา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 โอเควอฟเฟิลเฝ้าเตียงกับพี่จีอาหน่อยนะสมมุติว่าเตียงนี้พังขึ้นมาเนี่ยพี่จีอาไม่สามารถฟื้นขึ้นมาได้นะฮะฝากเฝ้าเตียงหน่อยแล้วกันนะส่วนไอ้คนพวกนี้นะครับเขาไปคุยกับเรานะเหมือนเขาเกลียดเรา ได้อย่าให้ฉันแข็งแกร่งนะพวกแก จะไม่มีทางมีความสุขหรอกมาแล้วว้า เราจะไปเอา item ตรงที่เขาถือมานะฮะ monster ถืออุ้ย อุ้ยมันกินเข้าไปเลยอ่ะ โอ้ my god เฮ้ยลบลบอ้าแข็ง อ้าแข็ง อ้าแข็ง ลันโอ้โห โอ้โห ขอโทษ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 เดี๋ยวเราจะ เฮ้ยมันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้ว นี่ลงมานี่ มานี่ลงมานี่ มานี่โอ้ยโดนตบตบแล้วไงตบแล้วไงใครแคร์ตบแล้วไงใครแคร์ตบแล้วไงตบแล้วไงใครแคร์หนีก่อนหนีหนีวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วมันจะพ่นน้ำแข็งใส่ อ้าวแข็งช่วยด้วยครับผมแข็งผมแข็งโอเคกลับแล้ว ได้พ่อหนุ่ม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  ตกไปไม่ตกมันจะพ่นน้ำแข็งแล้วครับ ไม่เป็นไรเรายังมีแอปเปิลลูกที่2ผมมันร้องน่ากลัวมาก ตบก่อนได้เปรียบตบ อะไรตบไม่โดนเหรอครับ ตบไม่โดนเหรอครับอุ้ยอุ้ยตบโดนตบโดน ตบโดนแล้วก็แรงด้วยตบโดนแล้วก็แรงด้วยตบโดนตบโดนแล้วตบอ้าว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 แอปเปิลทองขอร้อง thank you มาต่อยกที่3นี่นี่แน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 ่ โอ้โหเราชนะแล้วนะครับ มันเป็นอะไรที่ easy มากนี่ฮะโอ้โห เราได้ไอซ์คริสตัลที่อยู่ ในมือเขามาแล้วว้าวแล้วเดี๋ยวต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราจะลองจำลองไปเป็นเจ้าตัวที่เราฆ่ามาเมื่อกี้นะ monster กวางเยติยักษ์อะไรเงี้ยนะฮะเราลองเปลี่ยนร่างเป็นเขาดูแล้วเราลองใช้ item นี้สู้ดูจะเป็นยังไงมาลองดูกัน3 2 1แปลงร่างว้าว โอ้ กลายร่างเป็นเจ้าเยติยักษ์แล้วนะครับเนี่ยโอ้โหดูโคตรเท่เลย ดี คำรามด้วยมีเสียงคำรามด้วย ฮ่าฮ่าฮ่าตอนนี้ผมได้กลายเป็นเยติยักษ์กว่า ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าสักวันพวกแกจะได้ไม่มีความสุขไปกินเอาพลังไปกินพลังแช่แข็ง จงแข็งใส่หมดเลย อย่า อะไรยังไม่จบ นี่แน่มาดิมาดิมาสู้กันมาสู้กันฉันเลือดเยอะ ฉันสู้ออฟเฟิลจัดการด้วยฝ่าจัดการถูกต้องไม่ฝ่าจัดการไม่เป็นไรพี่เดียจัดการคนเดียวเองก็ได้อย่า อย่า อย่า เอาไปกิน พวกแกจงแข็งให้หมดเลย อ๋อวอฟเฟิลแข็งด้วยเหรอ วอฟเฟิลก็แข็ง อย่า ฉันบอกแล้วว่าพวกแกจะต้องไม่มีความสุขอย่า เอ้ยวอฟเฟิลอย่าตายวอฟเฟิลร้องนี่ผมใจหายวาบเลยเนี่ย เอาเฟิลเนื้อไปกินไหม จำพี่จีอาไม่ได้เอาไปกินเนื้อเหรอกินสิอ๋อตัวใหญ่ไปนะฮะไม่สามารถทำอะไรเขาได้ อ๋อ เป็นไงเล่า ฮ่าฮ่าฮ่า อะไรเนี่ยคนนี้เป็นใครเนี่ยใส่หมวกมารับปริญญาเหรอฮะ ไปแล้วนะครับไปวัฟเฟิลตามมาเรากลายเป็นเยติยักษ์เราจะต้องถล่มทุกสิ่งทุกอย่าง ชาวบ้านด้วย จงแข็งไปซะ วัวเหรอ วัวเหรอวัว วัวฟันไม่ได้ตัวใหญ่เกิน ผมว่ามือผมใหญ่ไปนะเนี่ยมันฟันไม่ค่อยโดนครับฟันยากนิดนึง เราต้องมาอยู่ใต้ท้อง ว่า โอเค มาใครจะมาสู้กับฉันอีก ไปกินไปกินไปกิน วัวจงแข็ง แข็งแล้วก็ตายแข็งแล้วก็ตายฮ่าฮ่า เป็นไงสุดยอดสวดลอดสวดลอด เดี๋ยวเราจะลอง craft ของ craft อะไรลองให้เจ้าเยติ craft ของ craft อะไร อยู่เฉยๆดิเพื่อนเยติ ผมควบคุมยากหน่อยนะฮะบางทีมันก็แบบเดินเองอะไรเงี้ยเดินไปเดินมามันเดินเองนะ อะไรอย่างงี้นะ มาเด้มาเด้ เดี๋ยวนี้ เราจะสู้กับตัวอะไรดี ตอนแรกเอา เดี๋ยวเราเอาเยติเนี่ยไปสู้กับตัวอะไรดีครับคิดหน่อยนะเอาแบบสวดหลวดไปเลยสวดหลวดสุดยอดไปเลย การเป็นเยตินี่ผมเอาไว้สู้อย่างเดียวก็พอแล้วนะเอามาใช้ชีวิตเอามาคราฟของเอามาตัดต้นไม้นี่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะเนี่ย ตัดยากมากครับ กว่าจะได้สักต้นหนึ่งเย่ได้แล้ว ข้าคือเยติหันตูดด้วยดูตูดเยติหน่อย ตูดเยติ อ่ะ แล้วทีนี้เราก็ craft ยากนิดนึงนะครับไอช่อง craft มันหาย ทีนี้เราก็ได้โต๊ะ craft มาแล้ววางสิ วางมันลงไปอย่า ทีนี้ก็ นี่ฮะ โอ๊ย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 มันเดินเองมันเดินเอง เดี๋ยวเราไปถล่มหมู่บ้านนู้นดีกว่า การเอาชีวิตรอดเป็นเยตินี่มันลำบากจังเลยเย้ พวกแกจะต้องไม่มีความสุขพวกแกทุกคนจะต้องหนาวตายไปแล้วฮ่าฮ่าฮ่า ยังไม่ตายอีกเหรอ วาฟเฟิลหลบไปถ้าไม่อยากตาย นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เดี๋ยวเราจะฆ่ากับเขาไม่สู้กับเราอ่ะไปหาตัวที่สู้กับเราดีกว่าตอนนี้เราได้ตัวที่จะสู้กับเราแล้วนั่นก็คือหมูยักษ์แล้วก็ซอมบี้ มีท่านซอมบี้มานี่ก่อนเจ้าหมูจงแข็งไปก่อนว่าวาฟเฟิลอยู่เฉยๆเลยไม่อยากตายอ่ะวาฟเฟิล โอ้ผมต้องไปนั่งช่วยวาฟเฟิลอีกอ๋อวาฟเฟิลโดนผลัก โอ้โห แกฆ่าวาฟเฟิลใช่ไหมเอาไปกิน ใช่แล้วเจ้าหมูช่วยฉันหน่อย นี่ครับ ซอมบี้ยักษ์ติด ซอมบี้ยักษ์ติดแข็งไม่ใช่ดิติดใยแมงมุม สวยมากเจ้าหมูเยี่ยมมาก อ้าวมันตาย เฮ้ยสุดยอดเลยเจ้าหมูนี่มีประโยชน์มากดูครับมันทำให้ซอมบี้ขยับตัวไม่ได้ ถูกต้องแล้วฆ่ามัน และฉันก็ฆ่าแกด้วยเจ้าหมู <laughs> ว่า quest ของผมก็คือฆ่าให้หมดนะเจ้าพวกนี้ ตายซะหมูแกก็ไม่รอด หมูแกก็ไม่รอดเฮ้ยพลังหมดไม่เป็นไร ฟันเอาก็ได้ มาเลยมาเลยสมูเอ้ย spider หมู <laughs> สมูอะไรหรอ spider หมูนี่ครับแข็งหมดเลย มาดิมาดิมาดิฟันจากด้านหลังหมูด้วยหมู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 ตายเอ้ย ซอมบี้ตายหมดแล้วเหลือหมูหมูต้องแข็ง ลูกหมูด้วยลูกหมู spider หมูตาย แกอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้าย แข็งแล้วฟันแข็งแล้วฟันแข็งแล้วฟัน เป็นไงสุดยอดข้าคือ ตัวเยติกวางยักษ์ สุดแข็งแกร่งฮ่าฮ่าฮ่า ก็สุดยอดมากเลยฮะเป็นตัวนี้ก็เล่นเพลินดีนะเนี่ยก็มันๆกันไปนะ เอาแบบเราไปแกล้งใครให้แข็งก็ได้เนี่ย จงแข็ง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  จงแข็งโคตรโกงแข็งเราไปไล่ฟันได้เนี่ยแข็งใช่ไหม จริงๆเราไม่ต้องเป็นเยติก็ได้นะฮะเนี่ยแบบเยตินี่คือเอาเลือดเอาอะไรนะฮะเฉยๆเอา skill อะไรพวกนี้ได้ นะ เอาล่ะก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะฮะกับการที่ทุกคนดูจนจบนะมีใครดูจนจบบ้างนะก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้การเป็นเจ้า Frostmaw Frostmail อะไรเงี้ยก็จบลงเพียงแค่นี้นะฮะก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็ ใครที่อยากให้ผมเป็นตัวอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกได้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมาก ลมเย็น ลมเย็นขี้ปากลมเย็นนี่
Yeah. TGIF, got a little money on a Spotify check. Shit been picking up, but I've been paying off debt. Haven't had a minute here to take a breath yet. No sweat.